นะคะ ส่วนส่วนไอ้ส่วนไอ้เหลือก เย้ยอุ๊งอิ๊ง คือมันใช้คำว่าเย้ยอิงอายุขนาดนี้ยังต้องให้พ่อมาช่วยเป็นไร มึงอย่าว่าอุ๊งอิ๊งเลยอายุเขาเพิ่งสามสิบกว่า ยังไม่สี่สิบเต็มเลย ถ้าเขาจะอาศัยพ่อเขามาช่วยหรือพ่อเขาจะช่วยลูกเขาก็ไม่เห็นจะแปลกอะไรเลย ส่วนมึงนะอายุเท่าไหร่แล้วนะฮะมานั่งสงสัยเขาว่าอายุขนาดนี้ยังต้องให้พ่อช่วย ถ้าเกิดว่าเขาให้พ่อเขาช่วยก็ไม่แปลกนะวิโรจน์ ไว้เขาไปเรียกพ่อมึงมาช่วยเขาเนี่ยนะฮะมึงค่อยเดือดร้อน หรือถ้ามึงอิจฉาว่าเขามีพ่อช่วยเนี่ย มึงก็ไปเรียกพ่อมึงนะคะมาช่วยมึงอภิปรายซักฟอกนายกเลยไปอีควาย ประสาท ตกลงถามจริงๆนะคะว่า มึงเป็นฝ่ายค้านหรือมึงเป็นฝ่ายแค้น บอกอายุขนาดนี้ยังต้องให้พ่อมาช่วยเอ้า ทำไมล่ะเขาไปให้พ่อมึงมาช่วยเขาเหรอเขาให้พ่อเขาช่วยถูกต้อง มึงจะบ้าป่ะเนี่ย เอาเรื่องพ่อเอาเรื่องลูกมาพูดกัน เสมือนหนึ่งว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าโอ้โหคอขาดบาดตาย วัฒนธรรมประเพณีของไทยเนี่ยเรามีเรื่องของอาวุโสอยู่แล้วนะเรื่องของลูกของพ่อแม่ครอบครัวอะไรพวกเนี้ยเรามีลำดับเรามีอะไรอยู่แล้วใครเขาจะเหมือนพรรคมึงสรุปที่มึงพูดพูดกันเนี่ยแล้วพรรคมึงชูคนเท่ากันเนี่ยเท่ากันกี่โมง ถ้าพวกมึงเนี่ยนะฮะมึงพูดเรื่องพรรคมึงเนี่ยเป็นคนเท่ากันเนี่ย มึงคงไม่ตาต่ำไปมองกระทั่งรองเท้านายกหรอก วันนี้เขาจะกินข้าวมื้อละเจ็ดพันเขาก็หารกัน เขาทำงานระดับขนาดนั้นนะเขากินข้าวเนี่ยเขาไม่ได้กินเขาไม่ได้แดกอย่างนี้ทุกวัน เขาไม่ได้เอาภาษีประชาชนไปกินเพราะฉะนั้นมึงเอาไปเทียบได้ยังไงกับเรื่องของบำนาญ สามพัน บาท ประสาทแดกไหมคะ แล้วมาเย้ยอะไรมาเย้ยคนเป็นนายกอายุขนาดนี้เขายังได้เป็นนายกอายุขนาดมึงตอนนี้เป็นอะไร นี่เป็นกูกูจะอายนะกูไม่กล้าพูดหรอก มึงเล่นการเมืองมากี่ปี วันนี้มึงเป็นอะไร บอกว่าอายุขนาดนี้ยังต้องให้พ่อมาช่วยแล้วยังไงอ่ะเขาได้เป็นนายกอ่ะเขาอายุเท่าไหร่ มึงต้องตะกายกี่ปีถึงได้เป็นคะ เออ อย่าให้ด่าบอกตรงๆ นะอย่าให้พูด คือถ้าสมมุติว่ามึงมาบอกว่านายกเป็นหุ่นเชิด ถามว่า ถ้าคนที่เชิดเขาคือประชาชนที่เลือกเข้ามา สิบจุดเก้า ล้านเสียงล่ะ มึงจะว่ายังไง จำได้ไหมคะตอนที่มันมีการจัดตั้งรัฐบาลแล้วในที่สุด พรรคมันจัดตั้งไม่สำเร็จ นะคะ ประกาศ โยนไม้ต่อให้กับเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคอันดับสอง เราก็มาตั้งรัฐบาลซึ่งตัวดิฉันเองเนี่ยเป็นคนบอกเลยค่ะว่าให้ตั้ง นะคะแกะข้าวต้มมัดออกจากกันเลย เพราะเราเลือกพรรคเพื่อไทยมาไม่ได้ให้ไปเป็นฝ่ายค้าน เราเลือกเพื่ออยากให้เขาได้เป็นรัฐบาลเพื่อได้ทำนโยบายนะที่ทำที่เป็นสิ่งจูงใจให้เราเลือกเขา ถ้าบอกว่านายกเป็นหุ่นเชิด แล้วคนที่เชิดนายกหรือเชิดรัฐบาลหรือเชิดพรรคเพื่อไทยในวันนี้คือ สิบจุดเก้า ล้านเสียงล่ะ มึงจะว่ายังไงแล้วพวกกู สิบจุดเก้า ล้านเสียงที่เลือกพรรคเพื่อไทยมา เป็นอะไรเป็นอากาศธาตุเหรอ พรรคพรรคเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาได้มาเป็นรัฐบาลเนี่ยเขาปืนไปจี้หัวใครมาเหรอ เขามาตามรัฐธรรมนูญแล้วรัฐธรรมนูญนั้นเป็นก็เป็นพวกมึงไม่ใช่เหรอที่ไปลงมติที่ไปโหวตรับกันน่ะกูยังไม่รับเลยรัฐธรรมนูญฉบับเนี้ย ก็พวกมึงไปรับกันเองมึงไปดูค่ะ ถ้านายกรัฐมนตรีวันนี้นะคะไม่ได้นามสกุลชินวัตรเนี่ยพวกมึงจะดิ้นไหม แล้วนามสกุลชินวัตรสำหรับแมงสาบอย่างมึงเนี่ย เป็นหาอะไรคะเขาไม่ได้เป็นใบก้อนมึงไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ถ้ามึงกลัวขนาดนี้ก็แปลว่ามึงอ่ะเป็นระดับไข่แมลงสาบแล้วที่ไอ้พรรคแมลงสาบมันไข่เอาไว้เนี่ย พวกเราไปโหวตเลือกนายก ครั้งแรกคือเศรษฐา ครั้งต่อมาแคนดิเดตคนต่อมาก็คือแพทองธารแล้วถ้าแพทองธารไม่อยู่ก็ยังมีท่านชัยเกษมนิติสิริ เพราะฉะนั้นเราไปโหวตพรรคเพื่อไทย แล้วเราก็ไปโหวตแพทองธารเพราะเรารู้ว่าแพทองธารเป็นลูกสาวของทักษิณเขาไม่ได้ปิดบังเลยว่ากูเนี่ยไม่ใช่อะไรเลยกูไม่เกี่ยวอะไรกับทักษิณแต่เขาประกาศเปล่าๆเขาว่าแพทองธารชินวัตรลูกสาวทักษิณชินวัตร ผู้ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษกลับมาเพื่อช่วยเหลือบ้านเมือง ใช้ความรู้ความสามารถในการแก้ปัญหาให้บ้านเมือง เพราะฉะนั้นวันนี้มันจะมาพูดได้ไงว่าเขาเป็นหุ่นเชิด ถ้าสมมติว่าบอกว่านายกเป็นหุ่นเชิด โดยที่มึงเนี่ยปักธงลงไปเลยว่า ทักษิณชินวัตรเป็นเป็นคนที่เชิดหุ่นที่เป็นลูกสาวของตัวเองงั้นกูถามว่าพรรคมึงอ่ะ ใครเชิดมึงไม่ทราบ ใครครอบงำพรรคมึงใครชี้นำพรรคมึงคนเขารู้กันทั้งประเทศ พรรคมึงก่อตั้งมาจากใคร แล้วทุกวันนี้ก็ยังคงออกมานู่นนี่นั่น เรื่องของการฮั้วสว อยากจะบอกว่าพรรคสีน้ำเงินน่ะสู้พรรคมึงไม่ได้หรอกค่ะตอนแรกเลยเนี่ย มึงตีฟูกับกระพือกันให้ไปเลือกกันให้นู่นนี่นั่นเผอิญมึงสู้เขาไม่ได้แค่นั้นเองแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่มีการแบบ เรียกกันให้ไปโหวตไปอะไรเนี่ยก็คือพรรคมึงค่ะ แต่มึงสู้สีน้ำเงินไม่ได้ค่ะอันนี้ช่วยไม่ได้ค่ะ จริงๆแล้วการตรวจสอบหรือการถ่วงดุลมันเป็นหน้าที่ของฝ่ายค้าน แต่ไม่ใช่มึงมานั่งบอกว่าเขาเขาให้พ่อเขาช่วยเขาไม่มีสมองเขาไม่มีปัญญา เขาเป็นนายกเพราะพ่อชักใยอยู่เบื้องหลังหรืออะไรแบบนี้กูถามจริงๆเถอะค่ะ มึงรู้จักแพทองธารน้อยไป รู้ไหมที่มึงเห็นเห็นกันอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ตัวจริงค่ะ เดี๋ยวมึงจะได้เห็นตัวจริงๆของแพทองธาร ที่แม้แต่พ่อเขาเองก็ยังครอบงำเขาไม่ได้ ถ้าพ่อครอบงำเขาได้เขาเป็นนายกมาตั้งหลายปีแล้วจ้าไม่ใช่เพิ่งจะมาเป็น ไม่จำเป็นที่ต้องมาอวยหรอกรัฐบาลน่ะแต่ว่าอย่าใส่ร้ายอย่าเอาเรื่องที่บิดเบือนมาพูด
Groups that we're dealing with now.
ประชาธิปไตยมันจะแข็งแรงได้ยังไงในเมื่อพวกมึงเป็นกันแบบนี้ วันๆมึงทำอะไรคะมึงเป็นพรรคการเมืองแต่มึงพยายามเสี้ยมให้ประชาชนเขาเกลียดกัน มึงพยายามเสี้ยมให้ประชาชนเนี่ยนะเขาแตกแยกกัน ต้องแบ่งกันเป็นสีนั้นสีนี้แล้วถามว่าวันนี้ ถ้าสมมติจะมีการเลือกตั้งกันอีกถ้ามึงได้มาเป็นอันดับหนึ่งมึงก็ตั้งรัฐบาลไปดิ ใครไปขัดแข้งขัดขามึง พรรคเพื่อไทยใจดีกับมึงมากี่ครั้งแล้ว ปีหกสองก็ช่วยโหวตให้ธนาธร แต่มึงแพ้โหวตเขาอะจะให้ทำยังไง พอมาปีหกหก ก็ตั้งใจจะร่วมกันแต่พรรคอื่นๆเขาไม่เอามึงแล้วสองพรรคมันไม่พอตั้งรัฐบาลน่ะ มึงไปคิดกันดูนะแทนที่มึงจะทำให้ประชาชนรักและสามัคคีกัน ช่วยกันพัฒนาประเทศ ช่วยรัฐบาลตรวจสอบถ่วงดุล เพื่อให้เกิดผลประโยชน์กับประเทศชาติและประชาชนให้ได้มากที่สุด แล้วถ้ารัฐบาล ทำนโยบายได้ประชาชนไม่ได้ประโยชน์ใช่ไหม และถ้ารัฐบาลทำให้ประชาชนได้ประโยชน์มึงไม่ได้ประโยชน์มึงจะตายหรือไง เออ ทำไมเวลาสิ่งที่รัฐบาลเขาทำเนี่ยมึงค้านมึงค้านคือสิ่งที่ประชาชนจะได้ประโยชน์จากนโยบายของรัฐบาลซึ่ง ในเรื่องของการตรวจสอบจะถูกจะผิดจะผิดกฎหมายหรือไม่รัฐบาลเขากลัวกับมึงค่ะเพราะเขาเป็นคนที่จะต้องติดคุก แล้วองค์กรอิสระนอนเกาตูดกันอยู่ทำไมคะมึงมีตั้งกี่องค์กรมึงก็ตรวจสอบกันไปสิ วันนี้อภิปรายมาแต่ละเรื่องดิฉันบอกว่ามองเห็นชัดเลยค่ะ ว่าพอถึงเวลาที่เปิดศึกซักฟอกรัฐบาล หรือนายกขึ้นมาจริงๆแล้วเราจะได้เห็นอะไร ก็จะได้เห็นอีพวกปากตอแหล อีพวกดัดจริตอีพวกสอพออีพวกเสลออีพวกสารแหนนั่งจิกกัดแล้วก็ยืนขึ้นจิกกัดนายกรัฐมนตรีที่เป็นผู้หญิงคนเดียวสสผู้ชายนะคะไปลามปามกระทั่งรองเท้าของนายก ไปพูดกันแน่กันแหนเขาว่ากินข้าวมื้อละเจ็ดพัน เป็นลูกผู้ชายยังไงไม่ทราบคะ ที่บ้านไม่ได้สอนเหรอถึงมารยาทหรือความเป็นสุภาพบุรุษของมึงอะค่ะ แดกข้าวคนละเจ็ดพันได้แต่ประชาชนขอสวัสดิการเงินคนชราสามพันแต่กลับไม่ยอมให้จะไปให้ได้ยังไงนี่มันนโยบายของพรรคมึง มึงอยากทำมึงพยายามเป็นรัฐบาลให้ได้ เป็นรัฐบาลได้แล้วเนี่ยมึงยังไม่มีปัญญาเลยเพราะมึงก็บอกไว้แล้วว่ามึงจะต้องรอรอที่จะขึ้นภาษีซึ่งวันนี้รัฐบาลถามว่าเขาจะทำ สามพัน บาทให้กับคนแก่ทุกคนเนี่ย ปีหนึ่งเท่าไหร่ จะทำได้ก็ต้องมีเงินที่เป็นภาษี แล้วถ้าขึ้นภาษีมึงก็ด่า ขึ้นราคาของมึงก็ด่า ในขณะที่มึงด่าด่าแล้วมึงก็จะเอาทุกอย่าง ค้านทุกเรื่องแต่ก็จะ ค้านทุกเรื่องแต่ก็ทวงทุกเรื่องอ่ะ สุดท้ายคือนอกจากมึงจะเป็นสสพม่ามึงยังเป็นสสอุยกูร์ด้วยค่ะวันนี้ มึงจะเป็นสสให้คนไทยเมื่อไหร่กี่โมง ถามหน่อย แล้วไม่ใช่มึงเลยนะคะจะมีแต่ประเด็น วันนี้บอกเลยนะ ประเด็นของมึงก็มีค่ะเช่นมึงใช้อำนาจกรรมาธิการ รับสมัครสมาชิกเข้าพรรคเอื้อผลประโยชน์อันนี้เพื่อตัวเองและพวกพ้องเต็มๆชัดๆแล้วมึงก็ยังจงใจบินไปดูงานต่างประเทศไปคล่อมวันหยุด ใช้งบประมาณในการไปบินไปดูงานแล้วมึงกลับมาได้งานอะไรให้คนไทย แล้วมึงก็มาแขวะมากระแนะกระแหนนายกรัฐมนตรีผู้หญิง ไอ้ลูกผู้ชายหลายคนเนี่ยนะยืนว่านายกแบบมันปากมาก คือทำงานด้วยปากจริงๆค่ะยังไม่เห็นมึงทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยคุยโมโอ้อวดสารพัดพักหาอะไรคะ